Tip เด็ด by Skybook
ทิปเด็ด by Skybook สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่จิจิริสินกับปุยปุยกันอีกแล้ว ใน Tip เด็ด by Skybook นะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก วันนี้พี่จิจะมาเล่าถึงประวัติวันวาเลนไทน์และความหมายของดอกกุหลาบ ให้น้องๆฟังกันนะคะ ประวัติวาเลนไทน์ในรัชสมัยจักรพรรดิคลอดิอุสที่สองได้มีนักบุญวาเลนไทน์หรือเซนต์วาเลนไทน์เป็นผู้ริเริ่มการจัดงานแต่งงาน แต่ไม่นิยมให้แต่งงานกัน เนื่องจากช่วงนั้นโรมประสบกับสงคราม จักรพรรดิคลอดิอุสที่สองต้องการเกณฑ์คนไปรบ แต่มีบุคคลจำนวนมากที่มีครอบครัว มีภรรยา มีคนรัก ต่างไม่อยากทิ้งครอบครัวไป ทำให้จักรพรรดิคลอดิอุสที่สองตัดสินใจให้ยกเลิกการแต่งงาน และการหมั้นทั้งหมดของชาวโรมันในตอนนั้น แต่นักบุญวาเลนไทน์ยังมีความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักทุกคู่ จนกระทั่งเขาโดนจับตัวไปขังคุก และได้พบรักกับสาวตาบอด เมื่อโดนจับได้ นักบุญวาเลนไทน์จึงถูกนำตัวไปประหาร ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดังนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงเป็นวันที่ผู้คนรำลึกถึงนักบุญผู้อุทิศตนให้แก่ความรักนั่นเอง
ใช่แล้วพี่จิ นอกจากนี้สีของดอกกุหลาบแต่ละสีก็มีความหมายแตกต่างกันด้วยใช่ไหมพี่จิ
ใช่แล้วล่ะปุยปุย เช่น กุหลาบแดงหมายถึงฉันรักเธอ กุหลาบสีชมพูหมายถึงความรักโรแมนติก กุหลาบสีขาวหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ กุหลาบสีเหลืองหมายถึงความรักแบบเพื่อน เป็นต้น
ใช่แล้วพี่จิ พี่จิรู้ไหมว่าสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์คืออะไร
สัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ก็คือเทพเจ้าคิวปิดหรืออีรอส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรักนั่นเอง
ถูกต้องแล้วจ้าพี่จิ
Skybook มีทริคเด็ดๆให้น้องๆได้อ่านทุกวัน ทาง Facebook Fanpage Skybook Thailand ส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ได้ทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Skybook Channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Skybook Thailand ด้วยนะคะ วันนี้พี่จิจิรศิลป์กับปุยปุย ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับ Tip เด็ด by Skybook Happy Valentine Day ค่ะ
Happy Valentine bye bye จ้า